สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ เรื่อง ขั้นตอนในการลบเพื่อนใน Line นะครับ แล้วก็การไม่อนุญาตในการเข้า Line ลบเพื่อนเหตุผลคือเพิ่มหน่วยความจำนะครับ โอเค เริ่มต้นเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านเข้ามาตรง แอปพลิเคชัน Line นะครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์ผมจะอยู่ด้านขวามือ แตะเข้าไปนะครับ แล้วก็ มาแตะด้านล่างนะครับคำว่าแชท เสร็จแล้วหน้านี้ก็จะเป็นรายชื่อของเพื่อนๆของเรานะครับ สมมุติว่าผมจะลบ Line ของเพื่อนคนนี้นะครับ เราลองแตะเข้าไปก่อนนะครับ แตะเข้าไปเนี่ย แล้วก็ไปแตะด้านบนที่เป็น3ขีดนะครับ แตะเข้าไป พอแตะเข้าไปเนี่ย ก็จะมีคำด้านบนนะครับ คือปิดแจ้งเตือน เชิญ บล็อกนะครับ ผมแนะนำว่าให้แตะบล็อกไว้ก่อนนะครับ มันจะมี เตือนขึ้นมานะครับว่า ถ้าเราบล็อกเนี่ย ก็บัญชีนี้จะ ติดต่อผ่านคุณผ่านไลน์ไม่ได้อีกต่อไปนะครับ เราแตะ บล็อกไปนะครับ โอเค จะสังเกตนะครับว่าด้านบนเนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงว่า ปิด ไม่ใช่ปิดนะครับ คือลบ ไม่มีคำพูดว่าลบ อยู่นะครับ เรามาลองดูข้างล่างนะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ย ที่เป็น รูปฟันเฟืองนะครับคำว่าตั้งค่า ลองแตะเข้าไปดูครับว่ามีอะไรบ้าง แต่ มาหาคำว่าลบข้อมูลนะครับ ลองแตะเข้าไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง พอแตะคำว่าลบข้อมูล ด้านในก็จะมีเรื่องของรายละเอียดว่า มีรูป มีวิดีโอ มีข้อความเสียง มีไฟล์ เท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดเราอยากจะลบ วิดีโอนะครับวิดีโอ 21.8 MB เราก็แตะด้านหลังเลยนะครับ อันนี้จะ เป็นการลบข้อมูลบางส่วน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีที่จะไปลบแล้วมันเห็นผลมากกว่านะครับ โอเคเรากลับมานะครับ กลับมา ตรงนี้หน้านี้เราบล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมา โอเค เราลองมาแตะที่รายชื่อนะครับ แตะ แล้วคาไว้นะครับ พอแตะแล้วคาไว้เนี่ยมันจะขึ้นมาว่า ไม่แสดง ปิดแจ้งเตือน ปักหมุด ลบ เราลองลบดูนะครับ พอแตะลบปุ๊บมันจะมีขึ้นมาคำว่ายืนยันการลบ นะครับเมื่อลบประวัติการแชทแล้วจะไม่สามารถเรียกคืนข้อมูลได้อีก นะครับก็คือว่าตรงนี้จะเป็นประวัติการแชทนะครับ โอเค ผมจะแตะลบไปเลยนะครับเพราะว่าเจตนาของเราเนี่ยเราต้องการดูว่าการลบเนี่ย เพื่อน มันมี option อะไรบ้างผมแตะ ตกลง เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆมาแตะด้านล่างนะครับด้านซ้ายมือคำว่าหน้าหลัก แตะเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นไปด้านบนที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ เห็นแล้วนะครับแตะเข้าไป เสร็จแล้ว มาหาคำว่าเพื่อน โอเคเจอคำว่าเพื่อนแล้วนะครับ แตะเข้าไป เสร็จแล้ว ลงมาดูล่างสุดนะครับ มีคำว่าบัญชีที่บล็อก แตะเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับคือตอนนี้รายชื่อเพื่อนที่เรา ต้องการจะลบเนี่ยก็มาอยู่หน้าบัญชีที่บล็อกนะครับ ลองแตะด้านหลังคำว่าแก้ไขนะครับ พอแตะด้านหลังคำว่าแก้ไขเนี่ย มันจะมีคำว่าปลด ล็อกแล้วก็คำว่าลบ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะลบรายชื่อนี้ไปเลยเนี่ยก็แตะลบนะครับแต่ว่าถ้าจะเก็บเอาไว้นะครับเก็บเอาไว้เผื่อ อาจจะอยาก จะคุยหรือจะอะไรก็ตามแต่นะครับ ก็แตะคำว่า ปลดบล็อก โอเคตอนนี้ ก็กลับไป มีรายชื่อเหมือนเดิมแล้วนะครับโอเคครับพอจะเข้าใจขั้นตอนนะครับ ด้านบนของคำว่าเพื่อนเนี่ยมันจะมีสองหัวข้อนะครับ อันแรกเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติตัวนี้ หมายถึงว่าในรายชื่อของเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเราในโทรศัพท์เรามีรายชื่อเนี่ย มีเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันจะเด้งโดยอัตโนมัตินะครับถ้าว่าเราเปิด นะยกตัวอย่างผมเปิดแล้วนะครับ มันก็จะเด้งโดยอัตโนมัติ คนที่มีรายชื่อในโทรศัพท์เราจะเด้งขึ้นมานะครับ อันที่สองนี่นะครับอนุญาตให้ผู้อื่นเพิ่มเป็นเพื่อน คือถ้าเราเปิดเนี่ย ใครก็ได้ที่มีเบอร์โทรศัพท์เราเนี่ยก็สามารถจะเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ สมมุติผมเปิดนะครับเปิดให้ดู คือตอนนี้ เอาง่ายๆนะครับยกตัวอย่างอย่างถ้าเกิดว่าพวก คอลเซ็นเตอร์ เนี่ยมีเบอร์โทรเราเนี่ยครับเขาจะแอดเป็นเพื่อนเราได้ทันทีโดยอัตโนมัตินะครับ ดังนั้นผมแนะนำว่าทั้งสองปุ่มเนี่ย ควรจะปิดทั้งคู่เลย แล้วถ้าเราอยากจะเพิ่มใครยังไงเนี่ยเรามาเพิ่มในเครื่องเราเองนะครับโอเคผมปิดนะครับ ปิดทั้งสองปุ่มเลย เสร็จแล้ว กลับมา เดี๋ยวผมจะแนะนำในส่วนที่ แล้วมาหาคำว่าแชทนะครับ คำว่าแชท พอเห็นคำว่าแชทปุ๊บเนี่ย เพื่อนๆแตะเข้าไปเลย เสร็จแล้วก็มาล่างสุด มาตรงคำว่าลบข้อมูล แตะไปเลยนะครับ พอหน้านี้ขึ้นมาเนี่ย คือหน้านี้เนี่ย เป็น หน้าที่ LINE เนี่ยระบุ ในเรื่องของ หน่วยความจำที่เหลือ อย่างตอนนี้เนี่ย ที่เราเห็นก็คือหน่วยความจำที่เหลือที่เราจะใช้ได้คือ 185.9 MB นะครับ ซึ่ง ถ้าเราดูตรง ขีดยาวๆตรงนี้นะครับ คือ ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นเรื่องของแอป เป็นแอปอยู่นะครับ ด้านหลังขวามือสุดเนี่ยก็จะเขียนมาว่า 35.3 GB หมายถึงว่าเราใช้ไป 35 นะครับ ประมาณ 35 จำนวนเต็มของมันคือ 64 ก็คือใช้ไปครึ่งหนึ่ง ก็ตามรูปเลยนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่ง กรณีที่เราอยากจะเพิ่ม หน่วยความจำเราเนี่ยเรามาดูคำว่า ข้อมูลแคท นะครับล่างมาข้อมูลแคท 27.2 MB ด้านหลังมีคำว่าลบถ้าเราจะเพิ่มหน่วยความจำเราแตะเลยนะครับพอแตะปุ๊บ เขาจะแจ้งว่าต้องการลบข้อมูลแคททั้งหมดในแอปหรือไม่ เราบอกว่าลบ โอเคมันก็จะเป็นศูนย์แล้วนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ย มันก็ยังเป็นส่วนที่เรายังลบได้ก็คือมีเรื่องของรูปวิดีโอเสียงไฟล์นะครับ ซึ่งเราเลือกที่เราจะลบได้นะครับเพื่อที่จะเพิ่มหน่วยความจำ คือเหตุผลจริงๆแล้วเนี่ย Line เราเองเนี่ย จะต้องบริหารจัดการเรื่องของหน่วยความจำเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย Line เราจะช้านะครับจะหน่วง นะครับ โอเคครับผมคิดว่าวันนี้เพื่อนๆคงจะได้รายละเอียดเทคนิค ซึ่งบางท่านก็อาจจะทราบอยู่แล้วนะครับแต่ว่าบางท่านเนี่ยก็ยังไม่ทราบนะครับ ก็ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ